แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ พัวกเราแซ่บ
บ แซ่บพาซ่าวันนี้ครับพาคุณผู้ชมนะฮะมาที่ดูบัวคาเฟ่ครับเป็นคาเฟ่ที่ไม่เหมือนใครแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าโอบล้อมไปด้วยทุ่งดอกบัวแบบนี้เลยครับต้องบอกเลยนะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยเพราะอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยพี่บุชและพี่ฝนจะพาพวกเรานะครับไปเดินทั้งหมดห้าสิบสี่ไร่ไปเลยครับ
ฮะ
อ๋อมันเยอะไปใช่ไหมงั้นผมช่วยแบ่งไร่หนึ่งก็ได้ทั้งสองคนเดินห้าสิบสามไร่ครับ
เดี๋ยวมันเยอะไปครับ
เอาเยอะไปอยู่อ่ะอ่ะงั้นวันนี้เราไปกันทั่วๆแล้วกันช่วยกัน
เยอะไปลูกอ่า
ขอบใจมาก
ครับผม
<laughs> แต่บอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่ามาที่นี่ที่เดียวนะคะ ครบเลยทั้งกินเที่ยวช็อปนะคะ มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำเพียบเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานชมวิวปั่นเรือนะคะ
ครับ
ให้อาหารสัตว์แบบใกล้ชิดนะคะ มีร้านอาหารคาเฟ่แบบเต็มเลย
อืม ครบ
ที่สำคัญนะคะที่นี่เขามีตลาดนัดชุมชนเอาไว้ให้เราช็อปของอร่อยๆกลับบ้านด้วยล่ะค่ะ
โอ้โห
ครับผมและขึ้นชื่อว่าดูบัวคาเฟ่นะครับแน่นอนก็ต้องได้เดินชมแปลงบัวแบบใกล้ชิดเลยครับผมมีบัวหลายสีหลายสายพันธุ์ให้ชมกันตลอดทั้งปีเลยจ้ะแม่เราสามารถมานั่งเล่นมาเดินถ่ายรูปแบบชิลๆได้รูปสวยเก๋กลับไปแน่นอนเดี๋ยวพวกเราไปกันเลยไหมครับ
ใช่ นี่ ไปเล
ไปค่ะ
ย ที่ขึ้นใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เออจริงว่ะ
อ๋อ สวยเลยอะโซนนี้อะ
เป็นแพทย์แผนไทยแจ้ง
แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องแนะนำก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณคิดนะคะ ผู้จัดการของดูบัวคาเฟ่ค่ะสวัสดีกัน
สวัสดีครับ
สวัสดี
ที
คุณคริสคร
ครับ สวัสดีครั
ค่ะ
ับ
บสวัสดีครับ
คุณคิดขาอยากรู้ว่าที่เนี่ยจุดเริ่มต้นคือเป็นพื้นที่ที่เราอยากทำให้สำหรับทุกคนในครอบครัวไหมคะ เพราะว่ามันดูใหญ่กว่าคาเฟ่อะ
อยากทำที่นี่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับ
อืม อืม
ทุกคนนะครับ ทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคู่รักก็ได้ หรือเป็นเพื่อนนัดกันมา
อืม
สนุกกันที่นี่ได้หมดทุกทุกเพศทุกวัยเลยครับ
ครับ
ผมได้ยินมาว่ามีพื้นที่ทั้งหมดห้าสิบสี่ไร่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้แล้วมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างเอ่ยทั้งห้าสิบสี่ไร่เนี่ย
ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่มานะครับ ก็จะมีเป็น ปั่นเรือครับ
อืม
ปั่นเรือถีบเราจะมีอยู่สองจุดครับแล้วก็ปั่นจักรยานรอบพื้นที่ดูบัวครับ
ค่ะ มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างไหมคะ
ฟรีครับ
ฟรี
ใช่ครับ
ปั่นเรือก็ฟรีปั่นจักรยานก็ฟรี
ปั่นเรือฟรีครับ ฟรีครับ
พี่คิดแล้วที่นี่มีสัตว์อะไรบ้างครับเนี่ย
เออเราจะเป็นสัตว์ฟาร์มซะส่วนใหญ่นะครับจะมีเป็นควายเป็นม้าเป็นแพะเป็นแกะเป็นกระต่ายเป็นนกกระจอกเทศครับแล้วก็มีกวางดาวครับ
อืม
อืม
เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นสัตว์ฟาร์มซะส่วนใหญ่ครับ
โอ้ อ๋อเป็นสัตว์ฟาร์ม
เยอะ
ใช่ครับ
ที่ไม่ได้ดุร้ายไม่ได้อันตราย
ใช่ครับใช่ครับสามารถเข้าใกล้ชิดได้เลยครับให้อาหารได้แบบใกล้ชิด
เห็นว่าด้วยความที่เป็นชื่อว่าดูบัว
ครับผม
ที่เนี่ยมีบัวให้ดูกี่สายพันธุ์ครับ
ค่อนข้างหลากหลายเลยครับแต่หลักๆของเราจะเป็นบัวบัวเผื่อนหลากสีครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็จะมีพวกบัววิกตอเรียบัวหลวงครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเน้นเป็นบัวครับ
บัวเราสามารถสวยได้ทั้งปีได้ตลอดครับ
อ๋
แล้วเขาก็จะแบบ
อืม
อ
เอ่อออกดอกให้เราได้ตลอดทั้งปีครับที่ของเราจะเป็นคันนาบัวครับเราสามารถเดิน เข้าไปที่คันนาได้เลยครับ
อ๋อ ก็คือถ่ายรูป
ครับ
ตัวใช่ครับจะมีสะพานยาวๆเข้าไปในนาบัวด้วยครับ
ใกล้ๆ เรียกได้ว่าที่เนี่ยกิจกรรมดีแล้วก็ฟรีค่าเข้าด้วย
ครับ
ย้ำว่าฟรีนะคะ
ฟรีครับฟรีครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยเขาบอกบัวหลากสายพันธุ์มีมีฝักบัวไหมลองถามพี่คิดดู
ดีมาก อยากเป็นเรือไหม โดนถีบ
<laughs> หยอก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 
อ๋อ
อ่ะจริงๆแล้วที่เนี่ยครับนอกจากที่เราเห็นมีทั้งคาเฟ่มีสถานจุดดูบัวต่างๆแล้วก็มีสัตว์หลายชนิดเลย
ใช่
ผมอยากรู้ว่าอีกหนึ่งจุดไฮไลท์คืออาหาร
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับที่นี่มีร้านอาหารหรืออะไรยังไงบ้างครับ
เออเรามีร้านอาหารของเราเนี่ยซึ่งจะเป็นร้านอีสานครับ
อืม
อ๋อ
อีสานซีฟู้ดก็จะรสชาติจัดจ้านอร่อยแบบ
ครับ
ถูกปากคนไทยครับ
อันนี้คือเป็นร้านอาหาร แล้วตัวคาเฟ่ล่ะคะ
ใช่ครับ
มีหลายจุดไหมคะ
ตัวคาเฟ่เรามีห้าจุดครับ
โอ้โห เยอะมาก
อุ้ยโอ้
ใช่ครับร้านกาแฟกลางน้ำเราครับที่อยู่กลางนาบัว
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบ
อืม
specialty นิดนึงจะเป็นเมล็ดกาแฟที่แบบ
อืม
specialty ครับแบบพิเศษ
หายากหน่อย
ใช่ครับแบบจากต่างประเทศอะไรประมาณนี้ครับแล้วเราคั่วเองด้วยทุกอย่างครับ
ตรงนี้ก็เหมาะกับคอกาแฟ
ใช่ครับนั่งชิลสบาย
แล้วเห็นบอกว่าที่นี่มีตลาดชุมชนด้วยเหรอคะ
ๆอ๋อใช่ครับเออเราจะมีการจัดโซนตลาดไว้ให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนะครับมีของดีอะไรก็เอามาขายกันที่โซนของดูบัวครับ
อ
โซนตลาดด้านหืลังใช่ครับ
มก็เป็นราคาแบบจากชาวบ้านมาถึง
ใช่ใช่ครับ
ถึงเราเลย
ใช่ครับ
ผมว่าตอนนี้แฟนๆหลายคนแล้วอยากจะมาที่นี่พี่คริสเชิญชวนหน่อย
ดูบัวอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับอำเภอนครชัยศรี
ค่ะ
เราเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับแปดโมงถึงหกโมงเย็นครับทั้งครอบครัวกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มคู่รักจะมาถ่ายรูปก็ได้เรามีมุมถ่ายรูปเยอะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่ามื้ออาหารจะมาทานกับครอบครัวเราก็มีไว้บริการครับ
ได้
หรือว่าคอกาแฟจะมาทานกาแฟเราก็มี specialty ให้บริการครับ
นี
นี่
ครั่บผม
อ่ะมากันเยอะๆนะคะวันนี้ขอบคุณพี่คิดมากเลยค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
พี่คริสขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
และอีกหนึ่งโซนนะคะที่เป็นโซนโปรดของทุกคนที่มาที่นี่เลยนะคะก็คือโซนฟาร์มค่ะเพราะว่าเขามีสัตว์มากกว่าสิบชนิดด้วยกันละค่ะแค่เรามีแครอทในมือนะคะเราก็สามารถเป็นคนโปรดของน้องกระต่ายได้แล้วล่ะค่ะแบบนี้ไง นี่นี่ อ่ะขอนิ้วไปหน่อยนิ้ว
และไม่ได้มีแค่น้องกระต่ายเท่านั้นนะครับ ที่นี่ยังมีม้าแคระม้าตัวเล็กๆ น่ารักแถมกินเก่ง นกกระจอกเทศก็มี มีกวางดาว มีนกแก้วมาคอ มีน้องเป็ดตัวเล็กๆ หลายสิบตัวเลยครับ และตรงนี้ยังมีแพะแคระที่เลี้ยงแบบปล่อยอิสระ ให้จับให้ป้อนใกล้ๆแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็มีพี่ควายใจดีครับ เราเข้าไปอยู่ใกล้ๆไปป้อนหญ้าระยะประชิดแบบนี้ได้เลย แต่ตัวที่จะดูเป็นสัตว์ตัวโปรดของเด็กๆ ก็ต้องเป็นน้องแพะตัวเล็กๆครับ ที่ดูแล้วจะป้อนแครอทเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มกันเลยครับ ทุกโซนที่เป็นสัตว์เลี้ยงเขาเปิดให้เข้าชมฟรี แต่ถ้าอยากจะเป็นคนโปรดของน้องๆ แบบที่ฝนเขาบอกไป หยอดตู้ซื้อแครอทแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ
อืมอ่ะพอเปรี้ยวไปพอละ
เอ้า
อากาศมันร้อนเนาะถ้าเราได้แบบเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้ว เค้กสักชิ้นหรือไม่ก็ไอติมสักนิดนึงอะมันจะดีหรือเปล่าเนาะ
เล่นเสร็จแล้วก็คือไม่เล่นแล้วให้ผมเลย
อืม
อ่าเอางี้ ถ้าพี่ฝนอยากจะกินอะไรเย็นๆ
อืม
ชมวิวสวยๆเนี่ยนะผมจะพาเข้าไปนี่เลย
อืม
ดูบัวคาเฟ่
อ๋อ
เป็นคาเฟ่กลางน้ำที่มีทุกอย่างที่พี่ฝนอยากได้ แล้วก็ได้ชมวิวสวยๆด้วย ไปเลยไหม
ไปค่ะ
ครับ
อ่ะเอาไปก่อนเลยไหม
อืม
เอาไปก่อน
เอาไปให้
แล้วตามผมไป เออไปให้ลูกเล่นต่อไปเร็วพี่วุฒิไปเร็ว
ไปครับ และเมนูที่เราสั่งก็มาเสิร์ฟแล้วครับผมเป็นเมนู signature ทั้งนั้นเลย อย่างเช่นตัวนมป๊อปคอร์น frappe เงาะสับปะรดโซดา แครนเบอรี่โซดา พรีเมียมมัทฉะลาเต้
และขนมนะคะก็มีทั้งสังขยา toast ค่ะ แล้วก็มีมาการองด้วย นี่เป็นเงาะสับปะรดโซดาค่ะ
โอเค
กินน้ำไปแล้วขอกินเงาะด้วย
อ่ะตัวของผมนะครับ เป็นนมป๊อปคอร์น frappe คือ feeling เมื่อกี้นะ ที่เราออกไปเจอแดดข้างนอกใช่ปะเข้ามาข้างในเนี่ยต้องบอกว่าเมนูนี้ตอบโจทย์มากครับ นมป๊อปคอร์น frappe มันสดชื่น ความหวานพอดี แล้วก็ตัวป๊อปคอร์นเนี่ยมันก็ให้ feeling เหมือนแบบ กินน้ำพร้อมกับได้เคี้ยว มันได้กินเข้ากันดีครับ
แล้วของผมนะครับก็คือแครนเบอรี่โซดา มีเนื้อแครนเบอรี่ด้วย สดชื่นมากเลย แล้วก็มีเลมอนเปรี้ยวๆหน่อย อร่อย
นี่
ของผลนะคะก็คือร้อนๆแบบนี้ก็ต้องเจอเครื่องดื่มที่เป็นโซดาค่ะ แต่อันนี้มีทั้งเงาะที่มาเป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีสับปะรดที่เขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆได้ feel แบบซ่าๆสดชื่น
อันนี้สับปะรดเหรอ
อืม
โอ้น่ากิน
แต่เอาจริงๆสิ่งที่ชอบเลยนะ คือบรรยากาศในร้านนี่นะ
ครับ
เนี่ยเรามองออกไปเห็นแบบเป็นวิวแม่น้ำมีคนพายปั่นเป็ดอยู่ในน้ำอย่างนี้เลยอ่ะแล้วร้านเขาก็แต่งมาแบบดีอ่ะ
แล้วขอเสริมได้ไหม
ได้เลย
กาแฟ
เป็นยังไง
กาแฟอเมริกาโน่
สดชื่นไหม
คั่วมาดีมากหอมอร่อย
อันนี้ล่ะสังขยาโทสของคุณล่ะ
อ๋อ
อ่า
โอ้ยผมกินจนผมเริ่มอิ่มแล้ว
<laughs>
ผมหั่นเผื่อไว้ให้พวกพี่หมดเลยนะต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมาก
ครับ ครับ
เหมาะการเป็นของหวานที่กินตอนหลังจากกินอาหารจานหลักเสร็จแล้วอะ
อ่า
อืม
เพราะว่าตัวสังขยาเขาก็ให้มาแบบท่วมๆเลยกินทุกอย่างมันได้เคี้ยว
อ่า
มันได้กรึบแล้วก็ได้ความหวานของตัวสังขยาด้วยอร่อยครับ
ใช่ อร่อย
กินของหวานแล้วอะแต่ว่ายังหิวอยู่เลย
เอ๊ะพี่หิวเลยเยอะแยะแพ้ท้องอยู่แล้วปะเนี่ย ในมือพี่ก็ถืออยู่เพราะว่าได้กินไปแล้วมากระลองไอติมพี่ซัดหมดแล้วนะพี่ยังหิวอีกเหรอ
ก็อยากกินอะไรแซ่บๆแบบเติมพลังสักนิดนึง
อืม
เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ จะพาไปกินอาหารที่แบบว่าอร่อยหลากหลายเมนูเลยค่ะ ที่ดูบัวอีสานซีฟู้ดนะคะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องมาชิมให้ได้ค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ
และช่วงหน้าคุณจ้าจิตตาภามีวิธีการคัดสรรของเล่นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของลูกแฝดมาฝากกันด้วยครับพักแป๊บเดียวครับผม
แซ่บ พลาซ่า
การวางแผนในการซื้อของเล่นของจ้าส่วนใหญ่จ้าจะ relate จากเขาก่อนว่าเขาชอบอะไรเขาอยากทำอะไร เป็นของเล่นตามพัฒนาการตามวัยของเขา มันก็เลยค่อนข้างจะง่ายสำหรับจ้าในการเลือกของเล่นให้ลูกสำหรับจ้าจ้าก็ยังสนับสนุนให้เขาเล่นกับธรรมชาติกับสิ่งรอบตัวอยู่ มันทำให้เราได้เห็นเลยว่าพัฒนาการของลูกมีอะไรบ้างทำให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ทำให้เด็กๆมีทักษะค้นหาตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง แล้วก็รู้คุณค่าของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเขาด้วยค่ะ
ของเล่นที่เหมาะกับการเล่นสร้างสรรค์คือของเล่นที่เป็นของตามธรรมชาติเป็นทั่วไป ยิ่งถ้าเป็นของเล่นสำเร็จรูปรูปแบบการเล่นมันจะมีความหลากหลายลดลง แต่ไม่ใช่ทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าของเล่นที่เป็นตุ๊กตา มันมีโอกาสที่ลูกจะมองว่ามันคือตุ๊กตาเนาะแต่ของเล่นที่เป็นจากธรรมชาติเนี่ยจะสามารถเปิดกว้างความคิดสร้างสรรค์ลูกได้มากขึ้นครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านดูบัวอีสานซีฟู้ดแล้วค่ะ และเมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็มีไก่ย่างดูบัวค่ะ กุ้งถังตำถาดดูบัว ขนมจีนทะเล น่ากินมากเลยละค่ะ
แต่ที่น่ากินไม่แพ้กันครับนั่นก็คืออาหารไทยนั่นเองฮะขอแนะนำเลยครับผัดชาปลาคังหรือจะเป็นหลนปูนิ่มแกงข่าปลาสลิดใบเหลียงครับและแน่นอนปลากระพงทอดสมุนไพรโอ้โหเด็ดทุกเมนูฮะ
อ่ามาเริ่มกันเลยครับจานแรกของผมผัดฉ่าปลาคังโอ้โห
อ่า
ครับ
น่าทานมากเลยอ่ะ
ชิมเลย
สีสันคือแบบดูแซ่บอะครับ
อ
อื
ื
ม
ม
โอ้โหทุกคน ผัดฉ่าปลาคังรสชาติดีมากครับสมุนไพรคือแบบหอมเครื่องมากๆแล้วก็ปลาคังที่เขาเลือกมามันแบบมันกำลังดีไม่มันซะจนเกินไปเนาะเนื้อเขาเด้งๆกรุบๆเลยอร่อยแล้วก็ผมชอบเผ็ดกำลังดีนะประมาณนี้
อืม อืม ไม่เผ็ดมาก
อ่าทานได้ทุกเพศทุกวัยครับ
ค่ะอามาต่อกันนะคะของฝนค่ะ ดูบัวตำถาดค่ะ
อ่า
มาแบบเป็นถาดใหญ่ๆแล้วก็แบบ น่ากินมาก บอกเลยค่ะว่ารสชาตินี่คือแบบว่าแซ่บมากเลยแล้วก็แบบว่าเขามีเครื่องเยอะมากมีทั้งกุ้งสดในนั้นนะคะมีทั้งแบบตัวไหลบัวด้วยแล้วก็โหกินยิ่งกับแคบหมูด้วยแล้วก็ขนมจีนด้วยนี่คือแบบโหอร่อยมากค่ะ
อืมส่วนของผมครับที่ต้องทานให้ได้เลยนะเมนู signature ของเขา นั่นก็คือ นี่ครับแกงข่าปลาสลิดใบเหลียง
โอ้ยอยากกินอ่ะ
ดูไฟลุกเลยอ่ะปลาสลิดที่เขาให้มานะครับชิ้นใหญ่มาก
อืม
คือให้มาเป็นตัวตัวเลยนะงั้นชิมเลย ตรงเนื้อปลาไปเลยแล้วกัน อร่อยมากอร่อยมาก ปลาสลิดเขาอร่อยมาก ชิ้นใหญ่กรอบนอกนุ่มในที่สำคัญครับคือความเค็มปลาสลิดมันพอดีอยู่แล้วแล้วความหอมข่าความเป็นต้มกะทิต่างๆเนี่ยรสชาติมัน
ใช่ เออ
นวลอะ ไม่หวานไม่เปรี้ยว รสชาติพอดีมาก
เมนูต่อไปนะครับไก่ย่างดูบัวขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับใช้มือนะจุดนี้นะฮะ อร่อยทุกคนครับไก่ย่างดูบัวเขาย่างมาแบบจูซี่มากๆเลยคือตัวชั้นหนังอ่ะมันแห้งนะแต่มันแบบแต่เนื้ออร่อยฉ่ำ
ค่ะ อือฮึ
เออมันแบบกำลังดีเลยหนังแห้งกรอบเนื้อฉ่ำแล้วเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสองแบบคือน้ำจิ้มไก่นะครับกับน้ำจิ้มแจ่วเอออร่อย
ค่ะ ส่วนของฝนค่ะเมนูต่อไปนะคะของฝนก็คือนี่เลยขนมจีนทะเลค่ะ
อืม
ทะเลมาแบบจัดเต็มแน่นๆจุกๆเดี๋ยวชิมซะหน่อยนี่โอ้ยปูก็มาเป็นปูก้อนเลยค่ะ
อืม
หืมเข้มข้นกำลังดีมากๆเลยค่ะไม่เผ็ดจนเกินไปนะคะแล้วก็ให้ซีฟู้ดแบบจัดเต็มนะคะทั้งหอยแมลงภู่แล้วก็กุ้งนี่คือตัวใหญ่มากเลยแล้วก็มีเนื้อปูเป็นก้อนๆเลยรวมถึงมีลูกชิ้นปลามีเนื้อปลาอีกแบบหืมจัดเต็มค่ะ
ผมกินแล้วผมชอบเหมือนกันเลยแต่ที่ผมอยากจะทานมากๆเพราะเป็นเมนูโปรดของคุณแม่ผมเลยครับ
อืม
อืม
นั่นก็คือนี่ฮะ หลนปูนิ่ม ผมเด็ดผักมารอแล้ว
อืม
เดี๋ยวตักปูนิ่มให้ดูพร้อมกับหลนที่ต้องบอกเลยว่าน่ากินมากนี่แบบฉบับชาววังครับดู นี่เลย
วังไหนเนี่ยกินใหญ่เลยนะ
เอาวังขนายฮะ <laughs> นี่ฮะราดลงไปบนผักแบบนี้ เป็นรสชาติที่ผมคุ้นชินความเป็นหลุนปูเนี่ยมันนวลแล้วก็ให้ความหวานที่พอดีด้วยที่สำคัญเนื้อปูเขาก็แน่น กินเนี่ยกินกับผักนะแป๊บเดียวหมดเพราะว่า feeling มันได้มากอร่อยครับ ผมต้องขอขอบคุณรายการแซ่บพาซ่านะครับที่ส่งพิธีกรฝีมือดีที่เป็นระดับเชฟมาแกะกุ้ง จากถังให้กับผมได้ทานวันนี้ขอบคุณพี่บุชมากๆครับ ขอบคุณครับเออเนี่ย moment อย่างเงี้ยถ่ายไว้เยอะๆนะผมพูดได้เลยว่าไม่เคยเห็นนะ โอ้โหแล้วดูดิ ใหญ่เวอร์
กินกุ้งมาเอาหอย
อร่อยมาก แซ่บถึงใจกุ้งเด้งเวอร์ ที่สำคัญ รสชาติมัน มันรู้เลยว่ากุ้งสดมากๆครับแล้วแล้วก็ดีมากๆเพราะว่าพี่บุชเป็นคนแกะให้ครับขอบคุณครับ ต้องบอกนะครับผมนอกจากว่าที่เราน่าจะมาเดินอยู่ในคาเฟ่หรือเดินสถานที่ต่างๆแล้วพี่ฝนเนี่ยก็คือซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเยอะมาก
อืม
ตรงที่เรานั่งอยู่นี้ครับยังมีจุดที่เป็นสวนจัดไม้ในขวดซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆคุณสามารถ ดี ไอ วาย ได้เลยอยากจะได้ขวดที่มีต้นไม้แบบไหนราคาเริ่มต้นแค่เจ็ดสิบบาทเอง
อืม อืม
work จริงๆ
ขอเคลมหน่อยว่าผมเนี่ยเป็นนักจัดสวนตัวยงเลยนะ
เฮ้อ
ปกติจัดแต่สวนใหญ่ๆวันนี้ขอจัดแบบในขวดบ้าง
นี่ไปขิงซะแล้ว
อืม
โอ้ยฝนก็ถนัด
เนาะคุณด้วยนะ
จัดสวนด้วยเหรอ
สวนรถไฟสวนอาหารสวนสยาม
ตั้งแต่มีลูกแล้วเพี้ยนเนาะ
ได้นะ
ก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้นี่คุ้มมากๆกิจกรรมก็เยอะๆครับใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวันและที่สำคัญติดกับธรรมชาติแบบนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับมาได้เลยครับที่ดูบัวคาเฟ่ครับ
ที่นี่นะคะคู่ควรกับการมามากเลยค่ะทั้งมากับเพื่อนกับคนรักกับครอบครัวนะคะมากันได้หมดเลยที่สำคัญกิจกรรมของที่นี่ทั้งปั่นจักรยานปั่นเรือแล้วก็มาเล่นกับน้องสัตว์แบบใกล้ชิดรวมถึงการเข้ามาดูบัวสวยๆเนี่ยก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยล่ะค่ะ
อ่าและถ้าคุณผู้ชมนะครับมาตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่เขามีตลาดชุมชนด้วยครับผมมีสินค้าเกษตรสินค้าแปรรูปงาน
ใช่ครับ อืม
handmade ให้ช็อปเพียบเลยครับผม
ครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าพวกเราจะพาไปเช็คอินที่ไหนกันต่อต้องรอติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
ะ
แซ่บ พลาซ่า